มีชายคนหนึ่งกำลังเดินไปซื้อเหล้าโดยเขาไม่รู้เลยว่าวันไหนห้ามขายเหล้าวันมาฆบูชาวิสาขบูชาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาแถมยังงงอีกกับเรื่องของเวลาตอนไหนซื้อตอนไหนขายตอนไหนอะไรวะ 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกากับ 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาส่วนสถานที่ขายชายหนุ่มเขารู้ทันราชการในวัดโรงเรียนปั๊มน้ำมันโรงงานโรงพยาบาลสวนสาธารณะพ่อค้าแม่ขายจงจำเอาไว้ว่าห้ามขายนะจ๊ะส่วนโปรโมชั่นตามกลไกของตลาดลดแลกแจกแถมเล่ขายมันเทกระจาดเครื่องอัตโนมัติขายเหล้ากันเพลินเลยแต่พูดมาเมื่อกี้มันผิดกฎหมายทั้งหมดเลยมีเพียง2คนที่ขายเหล้าให้ไม่ได้คนแรกต่ำกว่า20คนที่2เมาขาดสติส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะสะกิดห้ามขายวันเลือกตั้งเดี๋ยวจะเมาจนนอนแหงทับสิทธิ์เมาแล้วไปขับคุกอาจจะกระเด็นเมาแล้วไปขับชีวิตอาจจะกระเซ็น
โอ้ยจ๋ารู้ไงผมเมาอ่ะ
ก็เลือกมีแอลกอฮอล์เกิน50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์